<laughs> ดอลลี่ ดอลลี่อยู่ รักใคร รักใคร รักมากไหม โหยหามากไหม <laughs> แล้วพี่สิรักไหม
รักค่ะ
ทำไมถึงรัก เมื่อไหร่จะเลิกรัก เมื่อไหร่จะเลิกรัก ไม่เลิกใช่ไหม เป็นคู่บุญคู่บารมี คู่สร้างคู่สม อยู่ด้วยกันแล้วรวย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  เย้ รวยที่ไหนคะ
รวยที่ T2R.
บริษัท ท็อปอัพ
ท็อปอัพทูริส
สุดยอดเลย ด้วยระบบแพลตฟอร์ม
ITS
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย